สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพอดีทำเครื่อง NB 232 เสร็จไปตัวหนึ่ง ครับ ตัวนี้สีเดิมเลยนะ สีเดิมนะเปลี่ยนถังใหม่ ถังเก่ามันก็มีแหละแต่มันไม่สวยมันไม่น่ารัก เปลี่ยนถังใหม่ให้เติมกองใหม่ให้ตัวนี้ก็ทำไปเยอะเชือกเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเพราะอันเก่ามันก็ดูเหมือนจะขาดละเครื่องแน่นปึกเลยตัวนี้เปลี่ยนมือเร่งใหม่ให้เป็นของโรบินเลยนะครับ NB 232 เอาไป 3,500 รวมส่งนะ หัวเกียร์เดิมนะครับมีใบมีดใหม่บางย่าสายสะพายเป็นของแถม เบนซิน2จังหวะ3 23 ซีซีพี่น้อง2จังหวะ23 ซีซี นะครับ ยี่ห้อโรบินน้ำหนักก็ประมาณสัก4 กิโลครึ่งนี่แหละเป็นรันดึงสตาร์ทแบบหนักนะฮะแบบธรรมดาเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้หนักจนดึงไม่ได้นะฮะคือผู้ใหญ่ดึงได้ตัวนี้นะเครื่องแน่นๆเลย นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะสักครู่หนึ่ง หามือสตาร์ทก่อน เดี๋ยวผมให้พี่หนึ่งกระตุกดูนะฮะ เนี่ย มันไม่ได้ดึงหนักขนาดนั้นนะ กระตุกอีกทีนึง เนี่ย หนักไหม
ไม่หนัก
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
54
54ได้ดึงได้หนักไหม
ไม่หนัก
อีกทีนึง แจ๋วๆเลยฮะตัวนี้ใช้ดีนะพี่น้องเนื่องจากกกหางนี่เป็นแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมอลูมิเนียมนั่นแหละอลูมิเนียมนั่นแหละ นะมีรูระบายอากาศให้ทนความร้อนได้ดีมากนะครับ เนี่ย เผื่อใครเป็น big fan โรบินสีเดิมๆนะฮะตัวนี้ปกตินี่จะไม่ค่อยสวย สีมันจะด้านๆอันนี้สียังสดๆอยู่ ครับสติกเกอร์ก็จะเป็นเลื่อมๆเงาๆหน่อย 3,500 บาทรวมส่งครับพี่น้องครับ ก็ปกติมันมีค่าส่งแยกนะ แต่ผมลดไปให้แล้วกันนะครับลดไปให้เอา35รวมส่งมีประกันให้4 เดือนนะครับแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับด้านอะไหล่รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเยอะ ครั้งหนึ่งมาเท่นทำชุดสีนี้ด้วย ชุดสีชุดเปลือกเนี่ย แต่ตอนนี้หมด พี่น้อง ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ